พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรงค่ะ กลับมาพบกันนะคะ อัปเดตเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียม และเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ
ครับผม
เพราะว่ามีหลายเรื่องมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ใช่
แต่เราเนี่ยไม่เคยเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งรวมถึงใช้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่เต็มที่
ใช่ ครับผม
นะคะ บางทีเราอาจจะซื้อของที่มันดีเยี่ยมที่สุดเลยตัวท็อปเลยนะคะ
ใช่ๆใช่
มาแต่ในการใช้งานเนี่ยใช้จริงๆแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ถือว่าไม่คุ้มนะคะพี่เล็กถ- ถือว่าซื้อของแพงเลยแหละ
ใช่ครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มอืม ใช่ๆซื้อ
นะคะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าซื้อเสื้อผ้ามาแล้วไม่เคยได้ใส่เลย
เออ ใช่ใส่ครั้งเดียวแล้วเลิก
อะไรวะเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรประมาณนี้มันรู้สึกเสียดายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ครับ
ฉะนั้นวันนี้ค่ะเรื่องใกล้ตัวที่เราจะคุยกันเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้ว นั่นก็คือเรื่องของจอภาพ
ใช่ ใช่ครับ
นะคะจอภาพที่เราจะพูดถึงไม่ใช่เฉพาะทีวีถูกไหมคะ
ครับผม ใช่ๆมีหลากหลาย
เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมากมาย
ใช่ครับครับผม
นะคะจอโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตโน่นนี่นั่นนะคะ
อาจอคอมอืม
จอคอม
ครับผม
แต่ถามว่าเคยรู้และเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความละเอียดของภาพ
ใช่
ความคมชัดของภาพที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่าเฮ้ยเนี่ย
อืม
ทีวีรุ่นเนี้ย
Hi-Def <chuckles>
มันรองรับในระบบของ High Def นะคือความคมชัดสูงหรือแม้แต่ที่เป็น
อาใช่ ครับ
ยู เอช ดี ด้วยนะคะ
ใช่ๆครับผม
Ultra เอช ดี เนี่ยนะ คือมันจะชัดมากๆเลย แต่เราเคยรู้ไหมว่าไอ้ตัวเลขที่เขาเขียนกำกับไว้เนี่ย
ใช่ครับ อืม
มันสื่อถึงอะไร ที่บอกว่าความละเอียดสูง
ใช่
ความคมชัดสูง มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่เอาเริ่มคำถามแรกก่อนเลยว่าทำไมเราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้อ่ะ
ใช่ ครับผม ก็ไอ้ตัวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเจอประจำเนาะ ก็คือในเรื่องของเวลาลูกค้าเนี่ยเอาเครื่องหรือเอาอะไรเข้ามา
อืม ค่ะ
ที่ศูนย์ซ่อมเนี่ย
อะฮะ
ก็จะเจอปัญหาเรื่องการปรับแต่งพวกภาพพวกเนี้ยผิดพลาดแล้วก็ใช้ไม่ได้
อ๋ออันนี้คือพี่เล็กเจอกับตัวเองเลยเวลาที่ลูกค้าแบบว่าถือกล่องเข้ามา
อ่า นี่ก็เลยวันนี้ต้องมารู้ ใช่ๆ อา ใช่ครับๆเออนั่นแหละ
เอ๊ะ กล่องมันเสียหรือเปล่าทำไมเวลาแสดงผลที่หน้าจอทีวี มันมีแค่ครึ่งจอ
ครับผม ใช่มันดูไม่ได้
อะไรประมาณนี้
มันไม่ชัด มัน หรือมันหายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เอ๊ะ เราจะต้องมาให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจเรื่องของการที่จะใช้อุปกรณ์เนี่ยให้เหมาะสมกับประสิทธิภาพของเครื่องเล่น หรือเครื่องที่จะมาเปิด อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม อา
คือประเด็นเนี่ยคือ เกิดมาจากที่เราไม่เข้าใจเนี่ยแหละเพราะถ้าเราเข้าใจปั๊บ
ใช่ครับใช่ครับ
การตั้งค่า การเซตค่าต่างๆเนี่ย
อ่าใช่
มันจะโป๊ะเชะกัน
ถูกต้อง
มันจะ perfect ก็คือดูได้ตามที่เราต้องการ
ใช่
หรือแม้แต่ที่เราเห็นที่เขาขายขายกันตามห้าง
ใช่ใช่เรา <chuckles> เราจะเห็นว่าพอเราไปซื้อเนี่ยมันชัดมากเลยเพราะว่าเราก็เลือกตัวที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมแต่พอเอามาที่บ้านเนี่ยอ้าว
ถูกไหมคะ ถูกต้อง ใช่ มันคนละเรื่องอะ
ทำไมมันดูไม่ได้มันมันไม่ชัดเลยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าที่บ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อ
ก็อาจจะหาสาเหตุไม่เจอฉะนั้นเนี่ย
ืม ค่ะ
เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนก็คืออันแรกก็คือเรื่องการตั้งคุณภาพของภาพ
อ๋อ
ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์
ว้าวๆโอ้โฮน่าสนใจแล้วสิคะคุณผู้ชมขา
อ่านี่อันแรก ครับผม
เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นที่การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความคมชัดก่อนดีกว่าค่ะพี่เล็ก
ครับผม กลัวความคมชัดเนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเป็นทีวีหรือว่าจอภาพทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น ซี อาร์ ที หรือเป็นแบบจอแก้ว
อืม เอาที่มีตูดใหญ่ๆอา
อ่าตัวใหญ่ๆแต่ตัวที่มันวางต้องวางอย่างเดียวอะติดติดผนังไม่ได้อะไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่า
ค่ะใช่ เออ ๆอุ้มอุ้มนี่อย่างงี้เลยเออเออหนักใช่ๆค่ะ
ซีอาร์ที เออหนักที่ยี่สิบสามสิบกิโลนั่นแหละครับนั่นคือ ซี อาร์ ที พอมีการปรับภาพจากอ่าตรง ซี อาร์ ที ที่เป็นระบบเดิมเนี่ยก็มาเป็นระบบที่เรียกว่าพิกเซล
อือฮึ
พิกเซลคือความละเอียดที่เป็นจุดอ่านะครับ
อืม คือเดี๋ยวนะ ถ้าจอภาพสมัยก่อนนะ
ครับผม
ทีวีบ้านเราสมัยก่อนเนี่ยสิบสี่
ครับ
นิ้ว ยี่สิบ กว่านิ้วก็แล้วแต่อะนะคะ
ครับผมใช่
คือจะเป็นตัวที่ใหญ่ ๆแล้วก็จอเขาเนี่ยจะโค้ง
ใช่ โค้งๆหน่อยใช่ครับผม
นะคะในการแสดงผลภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกับปัจจุบันเหรอคะ?
ครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะว่าระบบก่อนเนี่ยเขาเรียกเป็นการสแกนสแกนในแนวตั้งกับแนวนอน
อ๋อ คือเป็นเส้น
คือจะมีภาพใช่เป็นเส้นฉะนั้นเขาจะเขาจะเรียกสังเกตไหมเขาบอกว่าภาพเท่านี้เส้น
เป็นเส้น อะฮะ อา
อ่าห้าร้อยกว่าเส้นเท่าไหร่เส้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันมันจนถึงติดมาปัจจุบันบางคนยังเรียกเป็นเส้นอยู่เลยการสแกนทั้งทั้งที่มันเปลี่ยนระบบแล้วว่าไม่ใช่สแกนเป็นเส้นแล้วนะเขาสแกนเขาเป็นจุดละ
อาๆอะฮะ อ๋อ อะฮะ อ๋อ
เป็น dot ละมันจะมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วยเทคโนโลยี
คือเหมือนกับว่าระบบของเทคโนโลยีในการแสดงผล
ครับผม
มันมีการพัฒนาจากก่อนหน้านี้ที่เทคโนโลยีมันเป็นจอแก้วคืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยนะ
ใช่ จอแก้วอ่า
เป็นจอแก้วการแสดงผลของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเส้นอ่า
ใช่ ครับผม ใช่
อันนี้เข้าใจได้
ครับผม
กระเถิบมายุคต่อมาเราเริ่มมีจอแบน
ใช่
จอ แอล ซี ดี แอลอี
แอล อีดีอืม
ดีอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ
ครับผม
รวมถึงจอแบนแต่อาจจะตูดใหญ่ก็ว่าไปอะนะ
อ่าแล้วแต่ครับผม
อันเนี้ยจะเป็นเทคโนโลยีอีกรูปแบบหนึ่งแล้วที่พี่เล็กบอกว่าเป็นแบบพิกเซล
ใช่ใช่ พิกเซลครับผม
เป็นแบบจุดจุดจุดเป็น dot dot นะที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นเส้นเป็นเส้น
ใช่ ครับ ครับผม อ่าไม่ใช่ละก็จะปรับออกมา
ความเหมือนหรือความต่างมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราอ่าสถ้าเราสแกนเป็นเส้นเนี่ยก็คือหนึ่งภาพมันจะสแกนเป็นแถบเป็นแถบเหมือนเหมือนเราวาดรูปเราวาดเป็นเส้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าวาดแบบรุ่นใหม่ก็คือจุดเอาพอมันเป็นจุดเนี่ยมันก็
อืม อ่า
จำเป็นที่จะต้อง run ซี พี ยู จะต้อง run เร็วขึ้น
อ๋อ
เพื่อที่จะจุดจุดจุดให้เร็วขึ้น ภาพที่ออกมาก็จะมีความละเอียดที่เป็นจุด
ค่ะ
ไม่นับเป็นอ่า
โอ๊ย
ไม่นับเป็นเส้นละครับผม
อืม นี่พอจะนึกภาพตามได้ง่าย ๆ เลยนะคะถ้าเป็นเส้นปั๊บเนี่ย
ครับ
ใน ในเรื่องของความเลือนลาง ในเรื่องของสีไม่ค่อยชัด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือมันจะเห็นความแตกต่างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นจุด
ครับผม
ๆ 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 แล้วมันคือมันเยอะมาก
ครับ
ๆเนี่ย
ใช่
ความละเอียดของภาพ ความละเอียดของสีมันจะชัดเจน
ถูกต้อง
เนี่ยแหละเขาถึงเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้เราเนี่ยได้เห็นแบบว่ารูปแบบการ เอ่อ แสดงผลนะคะของภาพต่าง
อ่าใช่
ๆ เนี่ยที่มันชัดขึ้นประมาณว่าสีแดงก็คือแบบแดงมากเออ
ใช่ แดงเลย อ่าใช่
แดงในการที่เขาจุด
แดงสดใช่ครับ
ๆ ๆสีเนี่ยคือแบบว่าเข้มข้นมากเขียวก็เขียวมาก
ครับผม
อะไรประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ใช่ มันก็จะแสดงจริง
อ๋อ
ๆ มันแสดงได้ชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวขนาดของภาพเนี่ยก็มีผล
อืม อืม
เพราะว่าตัว dot ของมันเนี่ยคือมันมีการจุดเนี่ยที่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าจุดเยอะก็คือพิกเซลเยอะ
ค่ะ
ก็เราคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าความละเอียดของจอเนี่ยเท่ากับสมมุติว่าเป็น
อืม
หนึ่งพันแปดสิบ
ค่ะ
ก็คือเป็น High Def
อืม
High Def ก็คือแสดงว่าในหนึ่งตารางนิ้วเขาก็จุด หนึ่งพันแปดสิบ จุด
อ๋อ
อ่าเขาคิดเป็นตารางนิ้ว ฉะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็นว่าถ้า
อืมๆ
หนึ่งพันแปดสิบ จุดเนี่ยก็จะณตอนนั้นก็คือจุดได้เยอะที่สุด
ค่ะ
มันก็จะชัดที่สุดณขณะเทคโนโลยีนั้น
อืม หนูคิดตามที่พี่เล็กพูดนะ ก็อย่างสมมุติว่าวันเนี้ยคือที่บ้านนิกมี
ครับ
สิบสี่ นิ้วจอแบนอ่าจอแบนแล้วนะอ่าฮะ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะครับผม
ในจุดที่พี่เล็กบอกตารางนิ้วใช่ไหมคะ
ตารางนิ้วใช่
คือ หนึ่งพัน จุดเนี่ย คือนิกจะเห็นภาพที่คมชัดมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นิกไปใช้จอ
ใช่
ห้าสิบ นิ้ว
อ่า ใช่
มันก็จะ หนึ่งพัน
มันก็
จุดใน
หนึ่ง
หนึ่ง ตารางนิ้ว
ในหนึ่งตารางนิ้วแต่ก็จะจะเบลอแล้วเริ่มเบลอแล้ว
อืม เบลอๆบ้างใช่ไหม
เพราะว่ามันถูกขยายออกไป ฉะนั้นเนี่ยการแสดงผลเนี่ยมันก็จะต้องปรับภาพนี่แหละ
เออๆ
ที่เราจะต้องมาดูว่าทำไมเราต้องเลือกทีวีใหญ่ แล้วเราต้องไปเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสม
อืม ค่ะ
มันถึงจะได้ประสิทธิภาพของจอ แล้วก็ตัวเล่นอย่างเต็มที่
อ้าวแล้วแบบเนี้ยเราควรที่จะคำนึงถึงอะไรอะ
ครับผม
เวลาไปเลือกแบบว่า
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ซื้อหรือว่าเลือกขนาดภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างนี้สมมุติว่าน้องนิกเอาเอาเป็น receiver ได้ไหม
อา
จะจะได้นึกภาพออกเพราะคนที่ดูดาวเทียมแล้วก็จะมีเครื่องรับอยู่
โอเค
เครื่องรับดาวเทียมเนี่ยถ้าเป็นเป็นรุ่นที่เป็น Standard Def
อืม
หรือว่าเป็นอ่าเอส
เอส ดีธรรมดา
ดีธรรมดาที่ใช้สาย เอ วี เหลืองแดงขาว
อ่า ใส่ อาร์ ซี เอ เนี่ยนะ
อ่าสาย อาร์ ซี เอ อันเนี้ยก็จะเทียบเท่ากับพวก ดี วี ดี ก็คือเราสามารถที่จะแสดงผลจอเนี่ยขนาดที่ไม่ใหญ่มากก็ประมาณสักยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยมันชัด
อืม ยี่สิบสี่ นิ้วชัด
อ่าประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเกินกว่านี้เนี่ยก็จะเริ่มเบลอแล้วสามสิบสองนิ้วก็เริ่มเบลอแล้ว
อืม อ้าวเหรอ
นี่คือระบบ เอส ดี
อ๋องั้นแปลว่าเวลาที่เราจะไปซื้อจอเพื่อที่จะมารับชมอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า ประมาณนี้ ครับผม
ก็คือสมมุติมาวันนี้มาซื้อจานดาวเทียมนะคะ
อ่าใช่ซื้อจานดาวเทียม
มาเลือกซื้อบล็อก receiver เนี่ยนะมันเนื่องจากมันมีอยู่หลายรุ่นใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
รุ่น standard ธรรมดากับรุ่นเอช
ใช่ รุ่น High Def อ่าครับผม
ดี นะคะ ต้องการที่จะซื้อกล่องดาวเทียมแล้วบอกว่าเออเนี่ยที่บ้านติดทีวีรุ่นเอ่อยี่สิบสี่
ครับผม อ่า
นิ้วอ่ะเออควรที่จะใช้กล่องรุ่นไหนดีแบบนี้เหรอคะ
อ่าใช่ใช่ ครับผมก็เลือกให้เหมาะสม เราก็เลือกแบบที่มันเหมาะสม สมมุติว่าเรา เรายังไม่เปลี่ยนทีวีนะ
ค่ะๆ
เรายังใช้ได้อยู่แล้วราคามันถูกกว่า เราก็เป็น
อืมๆ
โอ เค เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
อ่า ไม่จำเป็นต้องใหญ่เพราะว่าถ้าคุณใหญ่ไปก็ราคาก็ต้องเพิ่ม
อ๋อหรือไม่ที่บ้านนิกติดจานอยู่แล้วใช้กล่อง
ถูกไหม ครับผม
O- โอ เค เอ็กซ์นะคะเป็นรุ่นธรรมดาแต่พอดีบังเอิญทีวีเสีย
อ่าฮะครับ ครับ ครับ
แล้วนิกก็อยากจะไปซื้อเครื่องใหม่ถ้าแบบนี้นิกก็ต้องมาพิจารณาอีกว่า
เออ ใช่
ไม่ควรเกิน ยี่สิบสี่ นิ้วแบบนี้เหรอคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าหลายคนนะครับ ก็คือเปลี่ยนทีวีพร้อมเปลี่ยนกล่อง
อ๋อ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย เนื่องจากไม่มี High Def เราก็จะเจอปัญหาว่าเนี่ยทำไมภาพก่อนหน้านี้มันชัดดีๆอยู่แล้วทำไมพอเปลี่ยนจานของคุณแล้วเนี่ย
ค่ะ อืมๆ ค่ะๆ
มันไม่ชัด คือเขาใช้จอแก้ว
อ๋อ
และจอแก้วก็อยากจะเปลี่ยนพอดี แล้วเครื่องก็ใช้เครื่องแบบ
ค่ะ
standard ธรรมดา
อือฮึ
เขาก็ดูได้ปกติ แต่พอเอาเครื่องดาวเทียมเข้าไป
อือฮึ
แล้วเขาดันเปลี่ยนทีวีด้วย
อะฮะ
ก็พอใส่เข้าไปภาพก็จะเบลอ เพราะว่าเป็น standard ไง ไปใส่กับจอใหญ่ที่เขาซื้อมา
อ๋อ
ซึ่งจากเขาอยากจะอัปเกรดตัวใหม่อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อโอเค นี่เข้าใจแล้วจริงๆแล้วไม่ค่อยมีใครรู้เลยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมพี่เล็ก
ครับ ครับ
คือสมมุติพี่เล็ก พี เอส ไอ ใช่ไหมคะมาโฆษณาว่าเออเนี่ยมีแบบ turn เครื่องนะราคาพิเศษอะไรเงี้ยเป็น
อ่าใช่ใช่
เอช ดี ใช่ไหมคะหนูก็อยากดูช่องที่มันคมชัดแบบหลายๆช่องอะค่ะ
ครับผม อืมใช่ใช่
คือแล้วแล้วหนูก็ไปเปลี่ยนมาแล้วก็หนูก็ไปแลกมาแล้วก็มาชมกับทีวีรุ่นเดิมแบบเนี้ยถือว่าใช้ไม่เหมาะสมกันอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ อ่า ใช่ก็อาจจะ ก็จริงๆแล้วถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้แต่ว่าเราไอตัวเครื่องเนี่ย
อืมอืมอืม
เนื่องจากเครื่องเนี่ย เรา เรารองรับสำหรับรุ่นเก่าด้วยที่เป็น เอ วี อ่ะ
อาๆๆ
มันสามารถเสียบได้ทั้งเก่าทั้งใหม่
ค่ะ
มันมีสอง output
ค่ะๆ
output แรกก็คือเผื่อไว้สำหรับคนที่ยังไม่เปลี่ยนทีวี
อือฮึ
ก็คือสามารถใช้ เอ วี เนี่ย ถามว่าได้ไหม มันก็ได้ ภาพที่ออกมาก็เป็น standard นะถึงแม้ช่องนั้นจะเป็น
ค่ะ
High Def ก็ตามมันถูกแปลงมาเป็น
อืม
เอ วี ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น Standard Def ซึ่งจะชัดสำหรับทีวีเก่า แต่ถ้าเกิดว่าน้องนิกบอกว่าวันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนทีวี
อืม
ก็พอเปลี่ยนทีวีปุ๊บ ก็ต้องเอาสายเส้นที่เป็น เอช ดี
อืม
มาเสียบ มันก็จะชัดเป็น เอช ดี เลย อันนี้มันก็จะเหมาะสมแล้วก็ใช้งานเต็มที่เลยครับผมครับ
อืม อะนะคะในเรื่องของความคมชัดเรื่องของความละเอียดของภาพนะคะกับจอภาพเนี่ยคืออะหัวใจของมันแหละคือการที่จะต้องสัมพันธ์กันในเรื่องของอุปกรณ์ด้วยนะคะที่เราจะเลือกใช้แต่รายละเอียดยังมีอีกเยอะค่ะตามต่อในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะ อยู่กับเรื่องราวของขนาดและก็ความละเอียดของจอภาพต่างๆค่ะ ที่พี่เล็กบอกไปตั้งแต่เบรกแรกนะคะ ว่าเรื่องของการที่เราจะต้องสรรหาอุปกรณ์ที่มันแบบว่าแมทช์กัน แล้วก็สามารถใช้งานได้ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ใช่ ครับผม ครับผม
แทนที่เราจะซื้อของแพงมาแล้วมันแบบว่าเออใช้ได้ไม่คุ้มค่าแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับผม
เรามาทำความเข้าใจกันนะคะ เรื่องของความละเอียดเรื่องของขนาดของจอภาพ ทีนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็สงสัยอีกนั่นแหละเนี่ยโทรหาโดยตรงเลยนะคะ
ครับ อะฮะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง แล้วเราจะแบบว่าเอ่อเลือกยังไงล่ะในเรื่องของขนาดจอภาพอะค่ะ
ครับผม ก็คือเรื่องของขนาดภาพเนี่ย มันก็เริ่มตั้งแต่ วี ซี ดี
อืม
ยังจำได้ไหม วี ซี ดี <laughs> นานมากเลยอาเบลอ
เบลอๆหน่อยเออ
ๆหน่อย แล้วเป็น ดี วี ดี
ดี วีดี
เมื่อดี วี ดี นี่ก็เริ่มชัดขึ้นแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็ต่อมาก็จะเริ่มมี เอช ดี
เอชดี
ซึ่ง เอช ดี ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ใช่ พันแปดสิบ Full เอช ดี เหมือนปัจจุบันนะ
อ่า
ก็คือยังเป็น เจ็ดสองศูนย์ อยู่
แต่คือคมชัดกว่า
ก็คือ
ดีวีดี
อ่าคมชัดระดับหนึ่งก็ถือว่าพอใช้ได้
อืม ค่ะ
พอตอนหลังนี้ก็เริ่มมีเขาเรียกว่าเป็น Full เอช ดี
อืมอืม
ก็คือพันแปดสิบ ก็จะ
อันนี้ชัดแจ๋วเลย
อ่าชัดแจ๋วเลย ก็แล้วแต่ว่าจะ I จะ P ก็แล้วแต่คุณเลือกก็ชัดใกล้เคียงกันถือว่าเป็น
อืม
Full Full เอช ดี แล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับ รุ่นจนถึงปัจจุบันก็เริ่มเป็น โฟร์ เค
อืมอันนี้ชัดมาก
อ่าโฟร์เค อันนี้ชัดมาก แต่เรา
เห็นเม็ดเหงื่อนักบอล
เออ ขนาดนั้นเลย เราไปโชว์
อืม
แต่พอมาดูจริง ซื้อมา
<laughs>
<laughs> ซื้อมาดูจริงไม่อยากจะคิดเลย
ซื้อมา เออซื้อมาดูที่บ้านนี่คนละเรื่องเลยอ่ะอืม
<laughs> ว่าเราจะหา เออว่าเราจะหาอะไรมาดูกับมัน ได้ และชัดเท่ากับในห้าง
ค่ะค่ะ เออนั่นน่ะสิคะพี่เล็กค่ะเวลาที่นิกไปซื้อแบบนี้ใช่ไหมคะสมมติ
เออ ครับผม ครับ อืม
นิกจะไปซื้อทีวีห้าสิบนิ้ว
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ารองรับ โฟร์ เค
อาครับ
แล้วเขาก็เปิดโชว์ให้นิกดูใช่ไหมคะ
เออชัดแจ๋วเลย
คือมันชัดมากเออนิกอยากดูแบบเนี้ย
ครับผม
feel นี้เลย feeling นี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อา ใช่
นิกก็ซื้อมาที่บ้านเสร็จปั๊บที่บ้านใช้กล่องรุ่น
ครับผม
เอช ดี แหละ
อาใช่ๆ
นะคะนิกก็คาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องชัดแบบนั้นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยจอทีวีที่เป็นห้าสิบนิ้ว
ครับผม ครับผม
มันควรที่จะมีคอนเทนต์ในลักษณะไหนหรือความละเอียดของภาพเท่าไหร่เข้าไปมันถึงจะเหมาะสม
ครับผม ถ้าเกิดว่าเราซื้อถึงขนาด ห้าสิบ นิ้วแล้วเนี่ยแสดงว่าคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะเล่นให้มันเต็มที่ใช่เปล่า
ค่ะ อืม
ก็ควรจะเป็น High Def ที่เป็น Full High Def ขึ้นไป
Full High Def ขึ้นไป
ใช่ก็คือ พันแปดสิบ ที่เขาเขียนไว้อะว่าสามารถเล่น Full High Def ออกมา พันแปดสิบ ขึ้นไป
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเขียนใช่ไหม ที่จอจะเขียนไว้ว่าหรือเครื่องเล่นก็ตามก็จะเขียนไว้เลยว่า
อืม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  ค่ะค่ะ
Full เอช ดี อันเนี้ยเล่นได้เลย ห้าสิบ นิ้วชัดแน่นอน
อันนี้คือได้เต็มประสิทธิภาพของเขา
ใช่
ไม่ต้องเสียดายตังค์
ใช่ได้เต็มประสิทธิภาพไม่ต้องเสียดายเลยครับผม
อ่า
แสดงว่าเครื่องเล่นประเภทเนี้ยใช้ได้หมด ซึ่งเดี๋ยวนี้เยอะแล้ว
คือคือ เออถ้าพวกแบบว่าเครื่องเล่น
ครับผม
ดี วี ดี Blu-ray อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับผม Blu-ray อย่างเงี้ยอา
ก็คือเล่นได้เลย
เล่นได้เลยนะครับอย่างสบายเลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องว่าดูแล้วไม่เหมือนกับที่ซื้อมา
อืมอืมอืม
เราก็ถ้าเราซื้ออย่างงี้ก็สบายใจครับผม
แต่ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่า
ครับหลาย
นิกซื้อจอใหญ่มาแล้ว
<chuckles> หลายสมมุติเหลือเกิน อา สมมุติอีกอา
<laughs> นิกถามแทนคุณผู้ชมนะ
โอเคๆ
ก็คือนิกซื้อจอใหญ่มาแล้วห้าสิบนิ้ว
ๆครับผมครับ
แต่ที่บ้านก็ยังแบบว่าเป็นเป็นรุ่นธรรมดาอยู่ก็ยังแสดงผลได้ใช่ไหมคะ
<chuckles> อะฮะ แสดงผลได้แต่มันจะเบลอ อ่า นี่คือปัญหาเลยว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนคู่เดี๋ยวนี้ว่าเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ต้องหาเครื่องที่มาเล่นให้เหมาะสม
อ๋อ อ
อ่า นี่แหืละ
ม
ทำให้เราต้องเลือกเครื่องเนี่ยให้เป็น อ่า เหมาะกับจอตัวเนี้ยให้ชัดที่สุด
อ๋อโอเค
ไม่งั้นเนี่ย ถ้าน้องนิกยังเล่น เอช ดี หรือ Standard ธรรมดานะ
ค่ะ
ภาพที่ออกมาจะมีปัญหาเรื่องเบลอแน่นอน
อ๋ออันนี้คือไม่เต็มประสิทธิภาพไม่แนะนำ
ไม่เต็มประสิทธิภาพ ไม่แมตช์กันอย่างร้ายแรง
อ่าอย่างร้ายแรงด้วย
<chuckles> อา นะครับครับผม
นะคะ ทีนี้พูดถึงขนาดของจอบ้างค่ะ
ครับผม
เวลาที่เราไปซื้อใช่ไหมคะ
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยห้าสิบนิ้ว
อาใช่
เนี่ยยี่สิบสี่นิ้ว
ใช่
เขาเขาวัดกันยังไง
เขา <chuckles> เขาวัดกันยังไงใช่เปล่าบางคนเนี่ยคือวัดอย่างงี้เลย
<laughs> เออ
ขึงยาวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่กว้างคูณยาว
อาอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ เขาต้องวัดทแยงแบบนี้
อ๋อ
อา มุมทแยงเท่านั้นถึงจะรู้ว่าความ ไอ้จอมันขนาดเท่าไร
อ๋อเวลาเขาเรียกขนาดจอทีวีเวลาเราไปซื้อเนี่ยกี่นิ้วกี่นิ้วเนี่ยเขาเขาจะวัดจากแนวทะแยงของจ่อ
อา นะครับ ครับผม ใช่ ใช ใช่
แล้วนี่เห็นปัจจุบันค่ะพี่เล็ก
ๆครับผม
ก่อนหน้านี้มีสี่ต่อสามใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มาสิบหกต่อเก้าอ่าก็จะมีที่คอนเทนต์บางคอนเทนต์ก็จะมีดำคาดบนคาดล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะนี่เห็นจอมันยาวอย่างนี้เลย
อาสี่ต่อสามใช่ ครับผม เขาจะเขียนเอาไว้ ใช่ ๆ ๆ เออ อันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ยาวขึ้นแล้ว
เออ
ก็คืออย่างงี้ คือ สี่ต่อสาม สี่ต่อสาม เราเทียบง่าย ๆ คือจอแก้วรุ่นเก่า
อ่าฮะ
อ่ากับจอที่ออกสี่เหลี่ยมเชิง ๆ จะจัตุรัสอะ แต่เป็น เป็น เป็น เป็นผืนผ้าอยู่นะ
อืม
อันนี้ก็คือ สี่ต่อสาม
อืมอืม
อ่าจอแบบ แบบเดิมนะครับนี่คือ
อ่าฮะ
สี่ต่อสาม พอเป็น สิบหกต่อเก้าก็คือ
ค่ะ
สิบหกต่อเก้า ก็คือยิ่งยาวไปใหญ่เลย
ค่ะ
ส่วนกว้างก็ยัง เก้า อยู่ ก็ภาพก็จะออกในแนวของเป็นคล้าย ๆ เขาเรียกว่าจอวาย
ค่ะค่ะ
จอวาย แต่ยังไม่วายเต็มที่ เพราะว่าปัจจุบันก็เริ่ม ดันมี ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
อืมอืมอืมวากว่าใช่ใช่
วายกว่ามาอีก อาอันนี้ก็เหมือนกับเทียบง่าย ๆ คือเราดูในโรงหนังนั่น นั่นคือ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
อ๋อ
นั่นแหละ ก็คือยิ่งยาวอย่างนั้น ก็ยิ่งทำให้ดูได้หลากหลายมุมมากขึ้น
อ๋อ อ๋อเพราะว่าสายตาเรานี่ไงร้อยแปดสิบองศาอยู่แล้วไงเออแต่สัดส่วนของภาพอะไรต่างๆไม่ไม่ได้ผิดเพี้ยนใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าคนจะอ้วนขึ้น
ครับผม ใช่ ใช่ๆ ๆก็ ครับผม สัดส่วน มันเพี้ยนแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราเราตั้งผิด
อ้าวเหรอ
คืออย่างงี้ครับ คือจอเนี่ยถ้าเราตั้งผิดเมื่อไร สัดส่วนภาพจะเพี้ยนตาม ตามที่เราตั้งหมายความว่า
อ้าวเหรอ
จอภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคอนเทนต์แสดงได้เต็มจอนั้นหรือเปล่า
อ
คอนเทนต์ที่ออกืมาเช่นเราไปซื้อแผ่น
ม
ดี วี ดี มา
ค่ะ
แล้วเรามาเล่นกับจอที่มันวายมากๆเนี่ยมันก็อยู่แค่ตรงกลาง
ค่ะ ใช่ ใช่
อ่ามันจะมีปัญหานี้ ถ้าเราไปปรับให้มันยืดนะ
เออๆ ๆ
มันก็จะตัวก็จะอ้วนแบน
ถูกต้องๆ
นี่คือการปรับไซส์ผิดคือบังคับมันให้ยืดไง อันนี้ไม่ได้ก็คือมันไม่เหมาะสม เราก็ไหนๆเราจะซื้อจอที่วายเต็มที่แล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องเลือก
คอนเทนต์ที่มันวายเหรอ?
คอนเทนต์ที่เหมาะอ่าที่วายไม่งั้นไม่ได้ครับมันไม่เต็ม
โอ
มันจะออกมาเพี้ยนเนี่ยนี่แหละคือเราเราเราเลือกแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องดูไม่ใช่เรามีงบอย่างเดียว
้ ค่ะ
แล้วเราไปซื้อเราอาจจะซื้อล่วงหน้า แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เต็มที่ไงเราเรารอก่อน
คือเราก็ต้องคิดคำนึงถึงคอนเทนต์ที่จะมาฉายด้วย
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าจอยาวแบบนั้นนะที่
ครับ
ที่นิกเห็นเนี่ยจอวายใช่ไหมคะ
ครับ
น่าจะเป็นพวกแบบว่าใช้จอสำหรับการทำงาน
อ่าทำงานพวกกราฟิกตัดต่อใช่ใช่ถ้ามาใช้พวกอ่าที่เป็นงานแบบดูทีวีอย่างเงี้ยไม่เหมาะไม่เหมาะอันนี้ไม่เหมาะเลยเพราะว่ามันมันไม่แสดงเต็มที่ไงครับอ่าฉะนั้นเราก็เลือกให้ดีนะครับครับผม
ตัดต่อกราฟิก อ๋อ ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะๆอ๋อ แต่แต่แต่
อ่ามีแต่
มันก็จะมีวิธีการเซตนะคะพี่เล็กขาว่าเฮ้ย
<laughs> อ่าอ่า ครับผม
เราจะเลือกการแสดงผลหน้าจอแบบไหน เราใช้รีโมตเซตได้
ใช่ใช่ก็เซตได้ก็บังคับมันไง
อ๋อ
พอเราไปบังคับเนี่ยมันก็เพี้ยนทีนี้เพี้ยนก็ดูแบบไม่สบายไม่สบายตาแล้วมันจะออกแบบแปลกๆไปแล้วนะครับ
อืม อ๋อก็แปลว่าเราควรที่จะเลือกจอที่มันเหมาะสมนะคะในการใช้งานแต่ละอย่าง
ครับผม ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่
ทีนี้ต้องคำนึงด้วยว่า โอเค เราจะมาเล่นกับเครื่องเล่นอะไรนะคะรวมถึงคอนเทนต์ที่เราอยากจะดู
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ที่หน้าจอนั้นๆน่ะ คือเป็นคอนเทนต์ประเภทไหนนะคะ
ใช่
ถ้าสมมุติเราซื้อมาแล้ว
ครับ
เออ แล้วมันเกิด เกิดผิดพลาดเชื่อมต่อโน่นนี่นั่นอะนะคะ
อ่าฮะ โอเค
มันไม่แมตช์กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
มัน มันจะเป็นยังไงอะคะพี่เล็ก
ก็เราอ่ามีคอนเทนต์ที่เป็นละเอียดมาก
สมมุติว่า สมมุติว่า
สมมติว่าเรามีเครื่องแบบ Blu-ray เลย
อะฮะ
แบบซื้อมาอย่างแพงเลยดีมากแต่จอเนี่ยเนื่องจากเรายังไม่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้จอที่เราซื้อมาประมาณห้าปีที่แล้ว
อืม
มาถึงเสียบเข้าไปถ้าเราตั้งตัวเนี้ยละเอียดมากเกินไป
ค่ะ
ภาพจะไม่ออกเลย
อ้าว เหรอ?
จะเป็นภาพมืดไปเลยแล้วถ้าเครื่องเล่นเครื่องนั้นเนี่ยดันมี output เดียวหมายความว่าไม่มีตัวสำรองเช่นไม่มี เอ วี ไม่มีอะไรนะครับ
อะฮะ
เราเราจะเซตมันไม่ได้นอกจากเราจะไปต่อกับจอที่เหมาะสมถึงจะดูได้
โอ
มันจะเกิดอาการนี้ซึ่งพอยกมาเนี่ยทีนี้ก็ต้องก็ต้องยกไปที่ร้านแหละว่างั้นเถอะที่มีทีวีเยอะๆที่มีจอหลายๆแบบไปแก้แทนพอแก้กลับมาละเอียดน้อยก็มันจะเหมาะสมเอง
้ เออๆ อ๋อ แต่ทีนี้ค่ะ เวลาเราไปซื้อเนี่ย
ครับ
สมมุติเราจะซื้อไอ้ตัว Blu-ray ใช
อ่าเครื่องเล่น Blu-ray อ่าครับผม
่ คนขายอะเขาก็ไม่ได้ถามเรานะคะว่า ที่บ้านเราอะใช้ทีวีแบบว่าเป็นจอขนาดไหนยังไง
เอ้าก็ถามแล้วเดี๋ยวจะขายได้เหรอ
อ้าว
ก็
เขาก็ต้องดูแลลูกค้าสิคะเออ
เอา ก็อย่างนี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ย Blu-ray เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะกลุ่มถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าทีวีเก่ามากเนี่ยมันจะมันจะใช้ไม่ได้ไง
อืม เก่ามากนี่รุ่นไหน
อ่า
สมมุติที่บ้านใช้ สี่สิบห้า นิ้ว
โอ้โหสี่สิบห้ามันไม่มี
อ้าว เหรอ <chuckles>
มันมี สี่สิบสอง
เออ สี่สิบสองนิ้ว
อ่าสมมติว่าเราใช้ สี่สิบสอง นิ้ว แล้วก็เราใช้มานาน
อืม
คือบางทีเราซื้อมาเนี่ย แล้วเราอ่าซื้อแบบรุ่นล่าสุดเลยใช่ไหม
อืม
เราต้องการแบบชัดที่สุดเรามาถึงเสียบเนี่ย
ค่ะ ๆ
มันก็จะมีอาการบางอย่าง เช่นภาพไม่ออก
ทีวีที่จะรองรับเครื่อง Blu-ray อะ มันควรที่จะเป็นกี่นิ้วขึ้นไป?
ก็ถ้าเกิดว่าเป็น Blu-ray ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จริงๆ สี่สิบสอง นิ้วขึ้นไปนะ แต่เป็นรุ่นใหม่
อ๋อ
รุ่นใหม่รับได้ คือมันไม่เกี่ยวกับว่าเราเราจะซื้อ Blu-ray หรือหรือยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่ายุคหนึ่งอ่ะทีวีมันจะรองรับดีไปเรื่อยๆ เช่นมันจะรองรับอ่า
อืม
Full เอช ดี
ค่ะ
Super เอช ดี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทีวีมันจะเขียนไว้อยู่แล้วว่ามันรองรับตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไป
ค่ะ อืม
ถ้าเราซื้อในยุคหนึ่งมันก็อาจจะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ถึงแม้จอจะใหญ่นะครับ แต่รองรับแค่ High Def ธรรมดา
อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะรองรับกับรุ่นปัจจุบันที่เครื่องเล่นเนี่ยมันได้ละเอียดจนเป็น High Def แบบ Full เป็น Blu-ray เลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
มันก็ใส่เข้าไปก็จะเจอปัญหา ถ้าทีวี เจ็ดร้อยยี่สิบ แต่เราตั้งตัวนี้เป็น
ค่ะ
Full เอช ดี
อา
ภาพแสดงไม่ได้ มันก็จะเป็นจอดำ
ๆอ๋อ
แล้วเราก็เซตไม่ได้แล้วทีนี้ เพราะบางรุ่นมันจะมี output เดียว
อะฮะ
คือมันไม่มี เอ วี ไม่มีอะไรแล้วนะเขาตัดเกลี้ยงเลย
ค่ะๆ
เหลือแต่ เอช ดี อย่างเดียว
อือฮึ
เราต้องยกไปที่ร้านเพื่อให้เขาปรับลดลงมาให้เหมาะกับจอเรานะครับ
โอ้
ถึงจะดูได้
อื้อฮือ
อ่า อาจจะเจออย่างนี้
เราเราเซตเองไม่ได้ด้วยต้องยกไปให้ที่ร้าน
เราเซตเองไม่ได้เพราะมันไม่เห็นแล้วไง <laughs> ภาพไม่เห็นยกเว้นว่าน้องนิกมีทีวีเครื่องอื่น
ไม่เห็นอืมใช่ๆ อา
ที่เคยที่ซื้อไว้ติดอีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันรุ่นใหม่กว่า
ค่ะๆเออๆ
เราอาจจะยกตัวเนี้ยไปเสียบกับทีวีรุ่นใหม่กว่า แล้วก็ไปดาวความละเอียดให้มันให้มันต่ำลง
อ๋อ อือ ๆ ๆ ๆ
ให้เหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็เหมาะกับทีวีก็ดูได้เหมือนเดิม
อ๋อโอ้โฮ
อ่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
ในการซื้ออุปกรณ์ต่าง ๆ นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการแสดง
ครับ
แดงผลจอภาพเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับผม
อาจจะต้องพิจารณาเยอะเลยนะ
ใช่ใช่
การเลือกให้มันแมตช์กันแล้วก็การที่เราจะต้องมีความรู้ในการเซตตั้งค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
โอ้ คงต้องคุยกันยาวล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหรอ <chuckles>
<laughs> นะคะแต่คงต้องมาตามต่อนะคะในเทป
เออ
satanswer ค่ะ พี่เล็กเขาจะไปหาข้อมูลมาให้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะคุยยังไงก็ไม่จบเพราะเทคโนโลยีมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หมดเวลาแล้วสำหรับ satanswer วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ